สรุปข่าวปีศาจแดงประจำวันที่ 15 พฤษภาคม 2566 คือเก่าเด้อครับพี่น้องคือเก่าเด้อไผรับชมคลิปบ่าวแท็กอยู่กรุณากดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแท็กนำเด้อครับเด้อแล้วก็กดติดตามให้บ่าวแท็กนำเพื่อเป็นกำลังใจในการสิเฮ็ดคลิปดีๆจังซี่ต่อไปนะครับ เอริคเซ่นมั่นใจเกมในบ้านพาผีติดท็อปโฟร์คริสเตียน เอริคเซ่นกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมั่นใจว่าทีมจะคว้าท็อปโฟร์ของตารางเอาไว้ได้จากผลงานในโอลด์แทรฟฟอร์ดปีศาจแดงเปิดบ้านเอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตัน2-0ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเฮ็ดให้ทีมขยับหนีลิเวอร์พูลเป็น 4 คะแนนในขณะที่เหลือการแข่งขันอีก 3 เกมสุดท้ายของฤดูกาลเกมที่เหลือของยูไนเต็ดจะเป็นการเล่นในบ้าน 2 จาก 3 นัดที่จะเจอกับเชลซีและฟูแล่มซึ่งทางเอริคเซ่นมั่นใจว่าเกมในลังจะซอยให้ทีมไปถึงท็อปโฟร์ได้สำเร็จแน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่เฮาต้องเฮ็ดให้ได้อย่างแรกเลยจบฤดูกาลอย่างแข็งแกร่งด้วยสถิติในบ้านที่ยอดเยี่ยมแต่ท้ายที่สุดแล้วแน่นอนว่าในฤดูกาลนี้เฮาจะเฮ็ดได้ดีเหมือนกับการเล่นในบ้านแต่เชื่อว่ามันจะเป็นฤดูกาลที่สนุกแน่เอริคเซ่นกล่าวกับ MU TV เฮารู้ดีว่าเฮาจะเก็บแต้มเพิ่มได้จากที่ไหนเพราะนี่คือบ้านเฮาในตอนนี้เฮารู้สึกปลอดภัยอย่างมากเมื่อคุณแพ้มา2เกมความกดดันก็เข้ามาแต่เฮาก็แสดงให้เห็นคาแรคเตอร์และภายในจุดที่เฮาอยู่เฮาโฟกัสแค่ตัวเองเท่านั้นสำหรับเฮาแล้วมันคือชัยชนะ3เกมใน3นัดหลังอันนี้ก็คำกล่าวของคริสเตียน เอริคเซ่นนะครับเนาะจอมทัพของปีศาจแดงของเฮานะครับ คีนบ่มองพิกฟอร์ดเป็นผู้รักษาประตูชั้นนำรอยคีนอดีตกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบ่ได้มองว่าจอร์แดนพิกฟอร์ดนายทวารมือหนึ่งของเอเวอร์ตันเป็นผู้รักษาประตูฝีมือดีหรือเป็นแข้งชั้นนำแต่อย่างใดทอฟฟี่ถูกแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกมาถล่มถึงกูดิสันปาร์ค0-3ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาจาก2ประตูของอิคาย กุนโดกันและเออร์ลิง เบล ฮาแลนด์ทำให้ทีมยังมี32แต้มเท่านั้นนำหน้าลีกที่อยู่โซนแดงแค่คะแนนเดียวในขณะที่เหลืออีก2เกมสุดท้ายของฤดูกาลก่อนหน้านี้มีข่าวว่าพิกฟอร์ดอาจจะย้ายทีมหากท้ายที่สุดแล้วสโมสรต้องตกไปเล่นแชมเปี้ยนชิพในขณะที่ปีศาจแดงกำลังมองหาผู้รักษาประตูคนใหม่มีข่าวพัวพันกันอยู่แต่คีนบ่ได้มองว่าพิกฟอร์ดเป็นผู้รักษาประตูชั้นนำอีหยังพิกฟอร์ดในตำแหน่งผู้รักษาประตูคุณพาซอยเขาดูโตเล็กตรงตำแหน่งนั้นบ่มีการสปริงโตและเขาบ่แม่นคนที่ฝากความหวังไว้ได้คีนกล่าวกับสกายสปอร์ตไมกา ริชาร์ดบอกก่อนเกมว่าเขาคือผู้รักษาประตูระดับท็อปแต่เขาบ่แม่นสำหรับ2เกมสุดท้ายเอเวอร์ตันจะไปเยือนวูฟแฮมตันในวันที่ 20 พฤษภาคมและจะเล่นในบ้านกับบอร์นมัธในวันที่ 28 พฤษภาคมนะครับ ทิมเบอร์เผย 3 เงื่อนไขการย้ายทีมหลังตกเป็นเป้าหมายลิเวอร์พูลแมนยูซัมเมอร์นี้ ยูเรียน ทิมเบอร์กองหลังของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแข้งเป้าหมายของลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด2ทีมดังในพรีเมียร์ลีกออกมาเปิดเผยว่าเขามีความสนใจในการย้ายทีมในตลาดซัมเมอร์นี้แต่มีเงื่อนไขอยู่ 3 ประการที่ตนต้องพิจารณาด้วยเอริก เทนฮากนายใหญ่ปีศาจแดงพยายามอย่างยิ่งในการคว้าโตแข่งวัย 21 ปีมาร่วมทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ก็บ่สำเร็จอย่างไรก็ตามพวกเขาก็พร้อมที่เดินหน้าต่อไปในตลาดซื้อขายที่กำลังจะมาถึงส่วนทางด้านลิเวอร์พูลเองก็มีข่าวกับทิมเบอร์ในช่วงหลังโดยพวกเขากำลังมองหาโตแทนของฟานไดในอนาคตในขณะเดียวกันเจ้าโตก็ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวข้องกับอนาคตของตัวเองว่า
สำหรับผมแล้วมันเหมือนกับซัมเมอร์ที่แล้วถ้าผมบอกว่าผมอยากจะย้ายทีมต้องมีอีหยังที่เข้ากันได้สไตล์การเล่นเป็นสิ่งที่สำคัญโอกาสในการได้ลงเล่นการมีส่วนร่วมในการลุ้นแชมป์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญด้วยผมอยากจะย้ายไปเล่นที่ไหนน่ะหรอยังบ่ขอบอกในตอนนี้นั่นคือเหตุผลที่เฮ็ดให้ผมกำลังทำเหมือนกับซีซั่นก่อนโอกาสมาแล้วมันสามารถเกิดขึ้นได้แต่ผมยังรู้สึกดีกับที่นี่ผมยังเด็กและที่นี่เหมาะกับผมทุกอย่างแต่ผมก็จะรอดูต่อไปทิมเบอร์กล่าวนะครับพี่น้องครอบครัวเฮาคิดว่าจังไดครับทิมเบอร์มาบ่เทนฮากจัดบ่ครับทิมเบอร์บ่าวแท็กก็แล้วแต่ครับพี่น้องคิดว่าจังไดก็คอมเมนต์มาคุยกันเนาะครับเนาะสำหรับทิมเบอร์ของเฮา
เทนฮากบ่ชัวร์แรชฟอร์ดคืนสนามเมื่อใดเอริก เทนฮากนายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
เผยว่ายังบ่ฮู้ว่ามาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าโตเก่งจะหายกลับมาซอยทีมได้อีกครั้งในตอนไหนดาวยิงฟอร์มแรงบ่มีรายชื่อในเกมล่าสุดที่เปิดบ้านชนะวูฟแฮมตัน2-0เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งทางกุนซือชาวฮอลแลนด์เผยก่อนหน้านี้ว่านักเตะมีอาการบาดเจ็บที่ขากระทั่งล่าสุดออกมายอมรับว่ายังบ่ทราบวันคืนสนามของแรชฟอร์ดในตอนนี้ผมบอกบ่ได้เทนฮากตอบสื่อหลังถูกถามถึงอาการของแรชฟอร์ดผมบ่สามารถบอกได้ในตอนนี้แน่นอนว่าผมว่าเขาจะกลับมาโดยเร็วและเขาเองก็ทำทุกอย่างที่จะทำได้ทีมแพทย์กำลังทำงานกันอย่างหนักสำหรับยูไนเต็ด
เหลือเกมลีกอีก 3 นัดที่จะพบกับบอร์นมัธนัดนี้เฮาไปเยือนนะครับแล้วก็เปิดรังเจอกับเชลซีและต่อด้วยฟูลแลมนะครับเตะในบ้านเฮาทั้ง 2 นัดสุดท้ายตามด้วยเกมชิงชนะเลิศ FA คัพกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันที่ 3 มิถุนายนนี้นะครับจังใดก็เอาใจซอยให้ทีมฮักเฮานะครับได้แชมป์ FA คัพและก็ 3 นัดที่เหลือของพรีเมียร์ลีกก็ให้ชนะรวดนะครับเนาะเพื่อได้เป็นที่ 4 นะครับสำหรับมื้อนี้ครับก็คือเก่าครับให้ฟังคลิปบ่าวแท็กอยู่ครับรบกวนนะครับเนาะกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้บ่าวแท็กนำแน่เด้อเพื่อให้บ่าวแท็กมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปดีๆจังซี่ต่อไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะบ่าวแท็กก็ต้องขอบคุณไว้ล่วงหน้าละกันนะครับสำหรับมื้อนี้บ่าวแท็กไปละครับสวัสดีครับกุ๊กกุ๊ก